คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ล้าง ด้วยน้ำเปล่า เราก็จะตักใส่จานแล้วนะคะ
ชอบตรงมีกระเทียมเป็นเม็ดเม็ดนี่แหละ
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี FC ช่องโดโด้พาเที่ยวที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ เลิกจากทำงานมาครูตั๊กก็จะทำหมูตุ๋นเพราะช่วงปิดเทอมอาจจะแบบ ทำอาหารไว้ตอนเย็น แล้วก็ตอนเช้ามาไม่ต้องทำเอาก็ห่อไปทานแล้วก็ทานที่บ้านได้ด้วยนะคะ วันนี้จะทำนำเสนอเมนูซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ ซี่โครงหมูตุ๋นของครูตั๊กเนี่ยค่ะ1 โลนะคะ1 โลซื้อมา1 โลแล้วครูตั๊กยังไม่ได้ล้างนะจะบอกเพื่อนๆว่า เคล็ดลับในการล้างหมูทำยังไงนะคะครูตั๊กก็จะล้าง ด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อน ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อน แล้วก็เททิ้งนะคะ เสร็จแล้วครูตั๊กก็จะล้างด้วยเกลือ ตามด้วยนี่นะคะ แป้งมัน สองจะทำดับกลิ่นคาวนะคะ ของหมูนะคะ ไม่ให้มันมีกลิ่นคาว สองอย่างนี้ก็โอเคแล้วค่ะ หมูของเราก็จะสะอาด น่าทานนะคะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ล้าง ด้วยน้ำเปล่า สัก 3-4 น้ำ แป้งมันเนี่ยจะไปกำจัดพวกสิ่งสกปรกออกนะคะ แล้วก็เกลือด้วยค่ะ สองน้ำเลยนะ หมูเราก็จะมีสีสันที่น่าทานนะคะ 3น้ำค่ะ น้ำสุดท้ายล้าง4น้ำค่ะ แล้วก็จะ ให้มันสะเด็ดน้ำด้วยนะคะเนี่ยน้ำมันก็จะใสแล้วนะคะ ล้างทั้งหมด4น้ำด้วยกัน น้ำสุดท้ายเห็นไหมเนื้อหมูเรานะคะ จะน่าทานนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย นะน้ำก็ใสแจ๋ว ซี่โครงเรานะคะ ล้างเบ็ดเสร็จแล้วค่ะ เราล้างแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะครูตั๊กก็จะ บอกเครื่องปรุงเพื่อนๆนะคะเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากก็จะมีน้ำตาลกรวดนะคะ ใส่น้ำตาลกรวดนะคะแล้วก็กระเทียมรากผักชี น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็พริกไทย แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้คือ อะไรคะเนี่ย
ป่วยกั๊ก
ป่วยกั๊กนะคะที่จะทำให้รสชาติของหมูเราหอมทานนะน่าทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นครูตั๊กก็จะตั้งกระทะให้กระทะร้อนนะคะแล้วก็จะเอาหมูลง เพื่อที่จะลวนหมูก่อนอื่นนะคะ นี่ค่ะ เราจะตุ๋น ประมาณสัก 45 นาทีนะคะน่าจะโอเคอยู่ เราจะลวนหมูก่อนนะคะ ก่อนอื่นครูตั๊กขอใส่น้ำมันนิดนึง ลวนหมูนิดนึงก่อน พอแล้วค่ะใส่น้ำมันนิดนึง ไม่ให้หมูมันติดกระทะนะคะ ครูตั๊กก็จะรวนหมู กระดูกหมูโลนึงก็ได้เยอะอยู่นะคะ รวนหมูให้จนเหลืองนิดนึงนะคะ แล้วค่อยจะปรุง เครื่องปรุงนะคะ เราใช้ไฟปานกลางนะคะเพราะว่า เราต้องการความ ให้หมู ไม่เหนียวมากนะคะ ให้หมู สุก พร้อมๆกันนะคะ เรารวนหมูก่อนหมูก็จะไม่ติดกระทะนะคะใส่น้ำมันไปนิดนึง แล้วน้ำมันในหมูก็จะออกมาบ้าง เดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วดำหวานนิดนึง ซีอิ๊วดำหวานของเราอยู่ไหนเอ่ยนี่ค่ะ อันไหนเอ่ยซีอิ๊วดำหวานเลย ซีอิ๊วดำหวาน เพื่อเอาสีสัน ให้สวยงาม
แต่ระวังสีนิดนึงซีอิ๊วขาวที่เราใช้อย่างดีอันนู้นอ่ะมันจะสีเข้มหน่อยเพราะมันหมักนาน ใช้ซีอิ๊วขาวที่
หมูคุณตั๊กก็เริ่ม จะ สุกแล้วนะคะ พอหมูเริ่มจะสุกใช่ไหมคะคุณตั๊กก็ จะใส่ นี่ค่ะ กระเทียมคุณตั๊กไม่โขลกนะคุณตั๊กเอาเป็นเม็ดเลยค่ะรากผักชีด้วยค่ะไม่โขลกค่ะเอาแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ นี่สี่
ป่วยกัก
ใบกั๊กค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายกรวดลงไปนะคะน้ำตาลกรวด
น้ำตาลกรวด
แล้วก็ จะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง แค่นี้พอค่ะ สัก2ช้อน ตามด้วย น้ำมันหอย 2น้ำมันหอยสัก3ช้อนนะคะ ต่อด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว2ช้อนค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว สูตรเข้มข้นที่บ้านครูตั๊กนะคะ2พอแล้วก็ พริกไทย ใส่ให้มันหอมๆนิดนึง โอเค แล้วก็เดี๋ยวครูตั๊กขอดูว่า น้ำมันรสชาติมันเป็นยังไงนะคะว่ามันดำมากน้อยแค่ไหนถึงจะใส่ซีอิ๊วขาว
อืมดูสีก่อนว่าสีเข้มไม่เข้ม
นี่ค่ะ ดูสีก่อน ซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ ครูตั๊ก ไม่มีอะไรมากค่ะ เราก็จะตุ๋นไปประมาณ45 นาที
เริ่มหอมขึ้นแล้ว
ให้มันเข้าที่ก่อน หอมรากผักชี กระเทียม พริกไทย น่าจะได้อยู่
สีได้แล้วใช่ไหม
ไม่เอาอีกนิดนึง ซีอิ๊วดำหวาน
อืม
ได้อยู่
แต่หอม
<coughs> เอาสีสันให้สวยงาม
อืม
นี่ซีอิ๊วดำหวานนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หอมนะ ผัดให้เครื่องมันหอมก่อนนะเพื่อนๆนะ แล้วคุณตั๊กก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะแล้วก็ตุ๋นไว้ 45 นาที แล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้คุณตั๊กขอผัดเครื่องให้มันหอมก่อนค่ะ แล้วก็มีผักชีโรยหน้าเนี่ยผักชีของคุณตั๊กนะคะเนี่ยโรยหน้าเวลาทานนะคะ รากมันก็เอามาลงมาผัดเนี่ยค่ะ กับข้าวใส่เครื่องเยอะๆก็อร่อยเองนะคะ แล้วก็ขอผัดไปประมาณอีกสัก 10 นาทีนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำเปล่าลงไป ตอนนี้ มันก็เริ่มออกแล้วนะคะ
หอมหอมป่วยกักขึ้น
น้ำมันก็จะเริ่มแห้งคุณตั๊กก็จะเริ่มเติมน้ำใหม่นะคะเพื่อที่จะตุ๋นไปอีกประมาณ 45 นาทีนะเพื่อนๆนะให้เปื่อยแล้วก็มาชิมรสดูว่า
ให้เปื่อยเนาะ
คุณตั๊กยังไม่ได้ใส่เกลือกับไอ้ น้ำปลาไม่ใส่นะคะใส่แค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวค่อยชิมอีกที
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ชิมดูก่อน เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใส่น้ำกรอง คุณตั๊กใส่น้ำเปล่านะคะ
น้ำสะอาด
น้ำสะอาด1ถ้วย2ถ้วย3ถ้วยค่ะใส่3ถ้วยพอนะคะ แล้วคุณตั๊กก็จะ
ถ้วย พอท่วมเนาะ
ท่วมแล้วก็คุณตั๊กก็จะมา ปิดฝานะคะแล้วก็ตุ๋นไปเลยค่ะ45 นาทีแล้วเรามาเปิดดูมาชิมรสดูว่าโอเคไหมพอไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ตุ๋นไปค่ะ ต่อไปจะมีกระเทียมรากผักชีก็จะหอม เนื้อมันก็จะเปื่อยยุ่ยนะคะทานกับข้าวสวยจะอร่อยมากนะคะ คุณตั๊กก็จะปิดฝาไว้นะคะตุ๋นไปค่ะ45 นาที
ไฟ
ไฟก็
ปานกลางเนาะ
ปานกลาง ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวค่อยมาชิม รสดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่หอมมากเลยค่ะ อันนี้ไป ประมาณ 20 นาทีนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม หอมมากเลยค่ะ ซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ หอมมากค่ะ
เริ่มเข้าเนื้อนะ
เริ่มเข้าเนื้อแล้ว ต่ออีก 25 นาทีค่ะ
จะทำน้อยไปเปล่าไม่อร่อย
เดี๋ยวครูตั๊กชิมก่อนนะแป๊บนึง
ชิมเบื้องต้น
ชิมว่าจะปรุงอะไรเพิ่มไหมอย่างเงี้ย ได้แล้วไม่ต้องนะ
เดี๋ยวมันจะเข้มข้นขึ้นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวขอเติมเกลือนิดนึง มันพอเริ่มจะดีแล้ว พอแล้วเติมเกลือนิดหน่อยพอ
อ่ะตุ๋นต่อ
ตุ๋นต่ออีก 25 นาทีค่ะให้น้ำมันแห้งหน่อย โอเค อย่าฟองไม่มีแล้วนะเมื่อกี้มันมีฟองมันเป็นฟองของน้ำตาล กรวดไง ไม่มี ฝาแง้มๆหน่อยโอเคค่ะ 25 นาทีมาดูอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็ครบเวลา 45 นาทีเลยนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หมูครูตั๊กก็ตุ๋นไปนะคะ เปื่อย ได้ที่เลยนะคะเนี่ยกำลังพอดีกินเลยค่ะใครต้องการน้ำมากน้ำน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะอาจจะแห้งกว่านี้ก็ได้นะคะ บางคนนะคะแต่ครูตั๊กว่าครูตั๊กชอบน้ำขนาดนี้สามารถเอาไป ทานกับข้าวต้มก็ได้ทานให้อาจารย์ทานกับข้าวต้มอาจารย์ตอนนี้ยังทานอาหารอ่อนๆอยู่นะคะ ทานกับข้าวต้มจะดีมากเลยค่ะน้ำประมาณนี้ได้ค่ะ หรือเพื่อนๆก็ต้องการน้ำแห้งกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ครูตั๊กตุ๋นได้ประมาณเวลาพอดีแล้วค่ะ45 นาที ค่ะ ดูนะคะครูตั๊กก็จะชิมดูรสชาติ อร่อยมาก คุณชิมไหมเดี๋ยวจะเอาช้อนใหม่ให้ชิมนะ ช้อนใหม่ได้แล้วนะ แต่มันอร่อยมากแล้ว อร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรเลย อร่อยไหม
หวานดี
มันไม่หวานมากมันจะออกเค็มๆนิดๆอย่างเงี้ย เพราะเราใส่เกลือน้อยเพราะว่ามันเป็นพวกซอสปรุงรสมันอร่อยอยู่แล้ว ใส่เกลือนิดเดียว เราต้องชิมรสดูก่อนว่า มันรสชาติมันได้หรือยังค่อยจะเติมเกลือเข้าไปนะคะเราไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะหมูตุ๋นกระดูกหมูตุ๋นเราไม่ใส่ค่ะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเติมเกลืออีกนิดนึงก็ลงตัว
ตอนนี้มันเค็มแล้วนะ แล้วก็น่าจะโอเคแล้วแหละ
เดี๋ยวแล้วแต่ถ้ามันงวดกว่านี้มันก็จะเค็ม
จะใช่เนี่ยไม่เอาแล้วพอแล้ว ทานได้แล้ว
ตอนนี้ก็ตามชอบนะเพื่อนๆให้มันออกแนวไหนนะหวานหวานเค็มๆนะ
ตามชอบค่ะเพื่อนๆใช่ หมูตุ๋น เราก็จะตักใส่จานแล้วนะคะ
ชอบตรงมีกระเทียมเป็นเม็ดๆนี่แหละ กินกระเทียม แล้วเดี๋ยวพี่โดโด้ทานยังไงอ่ะไม่กินข้าวขาว
ก็พี่โดก็ใส่ไอ้มาม่าหมูตุ๋นก็ได้
ทำมาม่าแห้งเหรอ เอาเส้นเป็นแห้งๆเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าต้มน้ำมาม่าแล้วก็เอาหมูตุ๋นใส่เพราะว่าน้ำมันรสชาติมันเข้มข้น
อืม
ก็ได้แล้วค่ะ
ทำเป็นน้ำใช่ไหม
ใช่อันนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมกระดูกมันแตกแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเนี่ยร่อนแล้วค่ะ
ร่อนร่อน
ค่ะคุณตั๊กก็จะปิดแก๊สนะคะ โอเค เราขนาดนี้นะคะ45นาทีเราก็ได้หมู ซี่โครงหมูตุ๋นนะคะเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะ นี่ค่ะของคุณตั๊กนะคะ
อืมร่อนเลย
ร่อนค่ะ ทานแต่ข้าวสวยถ้าต้มยิ่งจะดีเลยเนี่ย
เอากระเทียม
กระเทียม
ชอบ
เป็นนั้นเลย
กระเทียมรากผักชีนั่นแหละกินเลยเคี้ยวกิน
โอเคแล้วค่ะ ซี่โครงหมูตุ๋นคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆ ทำง่ายๆแต่อร่อยนะคะ หมูหอมมากเลยค่ะ
ข้าวร้อนๆเนาะ ส่วนของโดโด้ฮะที่ครูตั๊กทำ
ครูตั๊กไม่ได้ใส่
ไหนดู
ไม่ได้ใส่เครื่องมาม่านะคะใส่เอาแต่เส้นมันนะ
ไม่ เอาเส้น
เนี่ยหมูตุ๋นของครูตั๊กนะคะแตก
นี่ฮะ แล้วก็ผสมน้ำลงไปเนาะให้มัน
น้ำ
น้ำแล้วก็มีรสชาติอร่อย
มีรสชาติอร่อย สดน้ำได้
โอเคค่ะ
โดชอบไหมครับ
นะครับ
สวัสดี FC ก่อน
สวัสดีครับ
เก่งมาก
มาเดี๋ยวทานข้าวพร้อมกันครับเพื่อนๆครับ
ต้ม
ชอบสิ
ไม่ว่า
เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ กระดูกหมูตุ๋นนะคะ
โอ้ย
พี่โดครับ
น่าทานมาก
ค่อยๆทานนะลูกนะค่อยๆทาน
วันนี้มื้อเย็นเราเท่านี้ครับ
แค่นี้ไม่ทานเยอะทานแค่นี้พอนะคะ ค่อยๆทาน กระดูก
จริงๆบางทีถ้าเราไม่ได้ทำคลิปอะไรเนี่ยบางทีเราก็
แทบไม่ได้ครูตั๊กก็จะลังครูตั๊กลดหุ่นได้
ไม่ ใช่
เยอะอยู่ลดไป2 โลอยู่
ซึ่งก็ถ้าเป็นวันนั้นก็โดโด้จะทานประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ก็พอ
อันนี้ก็ทานไม่เยอะหรอกนิดหน่อยพอ
ชิม กินกับข้าว
เห็นไหมเนื้อเปื่อย
เปื่อยเลย
นี่ครับ
เปื่อยเลย
ไม่ทำตัวเองนะอร่อย
เอาไว้เดี๋ยว เราไปปิกนิกไปพักผ่อนบ้าน รีสอร์ทเฮียวันชัยพูลวิลล่าเอาไปทำเมนูนี้ดีกว่า
อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
เนาะทำทานกัน
คือมันหอมน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลกรวดนะคะหอมหอม โอเคครับช้าๆลูกแล้ววิดีโอเก่งนี่นา
โนเคลียร์กระดูกก่อนตามนั่นของเขา
เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะมันอร่อยมากค่ะแค่45 นาทีเราก็ได้ทานแล้วค่ะ มันนุ่มหมูมันจะนุ่มอร่อย
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยาก พอแล้ว
ไหนขอเสียเลือกชิ้นโอ้ยนี่เปื่อยน่าดูเลยนี่ เพื่อนๆดูฮะนะ ผมขอกระเทียมมาด้วยเนาะ นี่ฮะ
ส้ม พอแล้ว
ไปเห็นเมนูที่ร้านอะไรนะเขามีข้าวหมูตุ๋นนะคุณ ตามร้านรู้สึกข้าวร้านเลือดหมู
เลือดหมู
ร้านเลือดหมูในใช้อ่ะ เขามีเมนูแต่ผมยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้ชิม เห็น เนี่ยอย่างเงี้ยแหละหน้าตาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ราดบนข้าวเขาก็ขาย อันนี้ไปสร้างงานสร้างอาชีพได้เนาะ
ใช่
ไปเราทำอย่างเงี้ยแล้วก็ตักราดข้าวเป็นข้าวกล่องก็ได้อะไรก็ได้ไปสร้างอาชีพ ลงทุนก็ไม่น่าไม่แพงอะเนาะแล้วทำง่ายเนี่ย
พอแล้วพอ
พรุ่งนี้อุ่นยิ่งจะเปื่อยกว่านี้นะกลัวกระดูกจะหลุด ในหม้อซะก่อน
อันนี้ก็เปื่อยแล้ว
อย่างเงี้ย มีลูก มีอะไรเนาะทำไว้แล้วก็เช้าขึ้นมาเนี่ย
ก็อุ่นใส่ปิ่นโต
ให้เด็กๆทานเด็กชอบ รสชาติแบบเนี้ย
ผักเธอ
เอาผักก่อน
คุณ
นี่เนื้อ ชอบชิ้นส่วนกระดูกที่เป็นอย่างนี้ฮะ พรุ่งนี้จะเปื่อยกว่านี้
กำลังดีแล้วอร่อยแล้ว
อันนี้พอแล้วแต่ชอบแต่บ้านเราชอบเงี้ยให้มัน ไอ้นี่หน่อยพอเคี้ยวได้รสชาติ มี FC เนาะคอมเมนต์มา บอกว่าเจอเราที่ร้านข้าวต้มใช่ไหมครูตั๊ก แต่ว่าไม่ยอมทักเราเราน้อยใจแล้ว FC เจอเราก็ ทักทายพวกเราได้เนาะ ทักทายพวกเราได้ มายกจานมาทานด้วยกันได้เลย
ดีมาก
แต่ว่าขอบคุณนะฮะที่คอมเมนต์มาบอก งั้น เนาะ ประมาณนี้คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ครูตั๊กฝากเมนู
ฝาก เมนูซี่โครงหมูตุ๋น ของครูตั๊กด้วยนะคะเพื่อนๆลองไปทำทานดูหรือ FC ลองดูนะฮะมันอร่อยมากค่ะฝากกดไลค์อะไรพี่ด้วยครับเร็ว ฝากกดไลค์อะไร พูดกัน
พูด
ฝากเร็วปิดคลิปให้แม่หน่อย
จะไปว่าหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากเลย ฮัลโหล ฝากอะไร
กดตับตัก
โอเคเบาๆ
1 2 3
พูดเบาๆ
พูดเบาๆ1 2 3 1 2 3ฝากกดตับตะไคร้กดไลค์กดแชร์
ฝาก
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับนะครับเดี๋ยวต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
สวัสดีครั บ เจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับ
อร่อยมากๆบ๊ายบาย
บาย
สวัสดีครับ